อย่าทำไมให้มันเตียงพัง ข้างบ้านเขาด่าว่ามันเสียงดัง แค่ซอยเธอเบาๆนี่นะเสียงครางอย่ามาบ้าพลังคุณรำคาญ I'ma fuck you girl I'ma fuck you bitch.
เอ้าเฮียแล้วอะไรวะเนี่ย เอ้าโทษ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 ทีครับโทษที เฮ้ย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 จ้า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 ไปดิจ้า
อย่าทำไมให้มันเตียงพัง ข้างบ้านเขาด่าว่ามันเสียงดัง แค่ซอยเธอเบาๆนี่นะเสียงครางอย่ามาบ้าพลังคุณรำคาญ I'ma fuck you girl I'ma fuck you bitch.
ก็ฉันไม่รู้ต้อง
อยากพออยากชมและคือสิเป็นบุญ ตา คนเคยท่าเขาหลงมนต์เทพีคนเคยท่าเขาหลงมนต์เทพีคือเดือนไงเดือนนี้ฟังซอละไอ
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก สกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับเอามาโยก
ว่าจะได้ละคนงามไอายเฝ้าขอพรผู้บาผู้บนบาน ทุกทุกทีที่ได้เจอต้องล้นลาน I wanna make you mine จะทำทุกหนทางเพื่อเธอ ว่าจะได้ละคนงามไอายเฝ้าขอพรผู้บาผู้บนบาน